ยังไม่ไว้ใจผมอีกเหรอ
What do we do?
พวกเราทำอะไรดี
Your father trusts me.
พ่อเธอเ ชื่อใจฉัน
And I need you to trust me too. And do exactly as I say.
งั้นเธอ ต้องเชื่อใจผมด้วยนะ ไม่ว่าผมพูด อะไร
I'm gonna get you home safe.
โอเค ผมจะพาเธอกลับบ้านอย่างปลอดภัยโอเคค่ะ
Okay, Leon.
โอเคนะลีออน เฮ้ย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 มีคนมาโอ้โห เอาแล้วไง เอาแล้วไงโดนแน่เลยกู โอ้โอ้ โอ้ โอ้โห
Let's get the hell out of here.
Okay.
ฮึบ
No way.
ไม่นะ
It's okay, I've got you.
ไม่เป็นไรฉันจับเธอไว้เอง โห เอา โดนเลย
Hey,
เฮ้ยเชื่อฉันเถอะ
trust me.
โอเค ระวังนะข้างหลังอาจจะมีขวานซิ่งโผล่ขึ้นมาก็ได้นะเร็วๆรีบลง เฮ้ยอึ๊บ ไงจ๊ะเฮ้ย โอ้ว่ะน่ารักว่ะ ทำไม
Thanks.
ขอบคุณค่ะ โอเคผมว่ามีระเบิดแฟลชขนาดนี้ได้เวลาลุยแล้วแหละ ครับ โอเค ต้น
Roost, I've secured Baby Eagle.
รูส ตอนนี้ผมได้เบบี้ก็แล้วรับทราบเธอโอเคไหม
Is she okay?
Affirmative.
Well done, Condor One.
น่าจะดีอยู่ โอ้เยี่ยม
I'll dispatch a chopper ASAP.
มากเลย ตอนนี้เดี๋ยวส่งเฮลิคอปเตอร์ ไปเร็วที่สุด
I'm sending you the coordinates for the extraction point.
โอเค
Make your way there, and don't let anything happen to Baby Eagle.
เดี๋ยวส่ง location จุดรับเฮลิคอปเตอร์ นะ
Copy that.
Hurry.
รับทราบ
The weather is getting worse.
โอเค
Roost out.
รีบด้วยรีบด่วนๆเลย โอเคต้องรีบไปสินะ จุดเฮลิคอปเตอร์อยู่ตรงนู้น โอ เค
Like I said, it's dangerous.
เอานะ
Stay close.
อยู่ใกล้ผมไว้นะอันตรายเบื้ย โอ้ว่าโคตรพ่อโคตรแม่พระเอกเลยเรา วัวอุ้ย วัวมันเกิดใหม่ได้ด้วยเหรอตัวนั้นมันโดนเผาไฟไปแล้วไม่ใช่เหรอตั้งแต่ part แรกอะ โอ้ตายแล้วจะตายแล้ว ถีบเข้าให้เอ้ยวัวชนโอ้โห ใช่ไหม แล้วทำไมนายเกิดใหม่เนี่ยหรือว่าตัวใหม่วะ ไอ้เอสตาเอ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว เร็วเร็วเร็วแอชลีย์วิ่งมาเร็ว เฮ้ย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 หัวมันงอกหัวมันงอก
Right new.
โอ้ยโอ้อัปเกรดปืนพกมาแล้วโคตรดีเลยอะ เอ้ย เฮ้ยมันเห็นเหรอ บ้านะ แอชลี่ล่ะ แอชลี่ ลูกอยู่ไหน แอชลี่แอชลี่เป็นไร บ้าเอ้ยเดี๋ยวแอชลี่อยู่ไหน แอชลี่ติด bug เหรอ จริงนี่โอ้เดินติดวัว โอ้ย จากไม่ฆ่าสัตว์จะฆ่าสัตว์แล้วตอนนี้ โอเคแอชลี่เดินติดวัว โถ่เอ้ยแอชลี่แพ้วัว โอ้โหเกือบแล้วเรา อ้า เฮ้ยเมื่อกี้โดนวัวฟาดใช่ไหม โอเค แค่วัวตัวเดียวทำไมมันปวดอย่างวะ โอ้ย เอาอันนี้ก่อน แอนิเมชันติดพอดี โอ้วัวตัวเดียวทำไมมันปวดอย่างวะ โอ้โอเค โอ้ย ใจเย็นนะ ใจเย็นนะลีออนโอ้โหหัวมันงอกอีก โอ้ย
You're serious.
Are you serious? โอเคตะกี้วัวคุง โอ้เอ้ยโอ้โหเกินไป เออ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 โอ้ เอ้ยโหแต่ไงกูจะช่วยแอลลี่ยังไงวะเนี่ยโอเคได้แล้วไม่ได้อีก กูจะไม่ทำร้ายสัตว์ก็ตอนนี้แหละกูเริ่มคิดแล้ว กูเริ่มคิดแล้ว ควรจะฆ่าสัตว์ดีไหมเนี่ยเอ้ยอย่า แกนายเอาวัวเอ้ยมัน บ้านะแอนิเมชันมันทับวัวไม่ใช่เหรอทำไมมันไม่ได้วะ โอ้ อย่านะเจ๊
Ashley!
แอชลี่แป๊บนึง แป๊บนึงเดี๋ยวมา โอเคน่าจะช่วยแอชลี่ได้แล้ว ยังอยู่ที่วัวอีกเหรอกูจะช่วยมันยังไงเนี่ยแอชลี่กูพูดจริงๆแค่วัวตัวเดียวเนี่ยโอ้ย
Next.
ปวดหัว โอเค โอ้โหแค่วัวตัวเดียวทำไมมันป่วนจังวะ ปะปะซาโร ไปไม่นะวัววิ่งมาหากูไม่ได้วัวโดนเผา แอชลี่ไม่เป็นไรใช่ไหมลูกนั่นแหละอยู่ตรงนั้นก่อนวัว โอเค โอ้โห วุ่นวายใส่ผง ไป ในที่สุด
You're right.
มาละ มาไป reload เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเฮ้ยเข้ามาข้างในหลุยนี่หว่า โอ้ชิต วิ่งเร็ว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  ดีเร็ว
You.
นาย
Hey,
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เพื่อนเดี๋ยว
earlier,
Yeah, about that.
บอกเลยเดี๋ยวว่าสถิติเอ้ย
Hey, I see you found your missing señorita.
ยินดีเอ้ยสวัสดีซิริต้า
Senorita has a name and it's Ashley.
ซิริต้าไม่ใช่นะฉันชื่อเลสลี่ผมนายล่ะลุยส์
Name's Luis.
Great.
เกรด
We all have names.
เยี่ยม
Now then.
ในพวกเรามีชื่อละ
Who are you?
นายเป็น ใคร
What are you doing here?
นายไปทำอะไรที่นี่
Very good questions, unfortunately.
มันเป็นคำถามที่ดีเลยนะครับท่านแต่ว่าผมมีเวลาคุยแล้วเดี๋ยวตอนนี้
Hide, now.
หลบเร็ว
In that case,
ในเคสนี้ก็เนี่ยมาซอยกันก่อน
Over here.
go.
ไปเข้าไปข้างในนี่เหรอโอ้โหโคตรปลอดภัยเลยไปเนี่ยโอเคเยี่ยมเอามาศึกหนักละจังหวะนี้
Okay.
โอเค
It's game time.
เริ่มเกมกันเลยดีกว่าเยี่ยมมีคู่หูใหม่ละเก็บของก่อนโอเคเฮ้ยแผ่นไม้ภาคสอง
Against the two of us.
แผ่นไม้ภาคสองติดตรงไหนติดตรงนี้โอเค
This mob is made up of monsters.
มีของให้เก็บไหมมีเอามาให้ ระเบิดกูก็เยอะอยู่ไม่ต้องห่วงระเบิดกูตั้ง16 7ลูก
Now, if you'd shut up, we'd be good to go.
ถ้านายหุบปากได้ก็ได้จะดีเหมือนกูเลยตอนนี้ลีออน <laughs> เอาล่ะโอ้โหเริ่มสมุนไพรเขียวเยี่ยมเลย ฮะผสมเรียบร้อยพอว่ะผมว่าปืนอันนี้ไม่พอว่ะ โอ้ยิงไม่โดนด้วย เฮ้ยโอ้โหอัปเกรดปืนมันใช้ดีขึ้นเยอะเลยเนี่ยถึงแม้จะยิงไม่โดนเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยโอเค reload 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 นี่5 6โอเค you got this แป๊บนึงนะหลุยเฮ้ยโอ้โห พี่หลุยแป๊บโอ้โหบ้าเลยกระสุนไปข้างนอกเลยไม่นะไอ้โอเค โอเค ไอ้ เกือบโอ้โหดีนะป้องกันทันไหมเนี่ยโอเคเอาไปไว้โอเค ไอ้ เดี๋ยวไม่มีไม้ใหม่โอเค เฮ้ยไอ้นี่มันคอพับนี่ว่ะมันจะกลายพันธุ์ไหมเนี่ย ไม่ยังยาโอ้ย เอาว่ะ มันจะคอพับไปเนี่ยครับมันจะเหมือนคอพับเหมือนแฟนผมไหมเพราะว่าแฟนผมคอพับพับเดี๋ยว เฮ้ยดีอ้าวโอ้โหเกือบแล้วกู บ้าเอ้ย เอาว่ะไอ้ตัวนั้นเราไม่ต้องเป็นห่วงมันใช่ไหมคือแบบ เราไม่ต้องเป็นห่วงมันเราห่วงตัวเองก่อนตอนนี้ ไอ้ โอเค
Not bad, right?
ไม่แย่ใช่ไหมล่ะใช่เพื่อนมันไม่แย่แต่ว่าตอนเอาอันนี้ก่อน โอเค คันละเรียบร้อยเฮ้ยหลุยเพื่อนโอ้โหไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรมากใช่ไหมโอ้โหโอเคไม่เงยว่าจะช่วยเพื่อนแต่กูยิงไม่โดนเลยว่ะเพื่อน โอเคอย่าบอกนะว่าไอ้นี่มันหัวงอกอ่ะ หาเขาให้เลยนะ โอ้ไม่ว่ะไม่งอกไม่งอกโอเค เยี่ยมหลุยเพื่อนใจเย็นช่วยมาแล้ว โอเค เยี่ยม มาตอนไหนวะ ลุงเอาดิดวลมีดเหรอ ดวลมีดเหรอ บอกเลยมือหนึ่งดวลมีดอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงโอ้โหได้แผ่นไม้เอามาทำอะไรตอนนี้นะครับพี่ เอาว่ะไว้โอ้ย เดี๋ยวแทงมันก่อนแทงมันก่อนแล้วกัน เอ้ยมันจะฟาดแล้วมันจะฟาดแล้วโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวขวานก็มา พวกก็มาขวานก็มาพวกก็มีจังหวะนี้ เตะเตะโอ้โห กั้นก่อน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  โอเค โอ้โหเยอะมากเยอะมากๆโห เอ้ย เฮ้ยหัวงอกอีกโอ้โหโคตรสวยเอากดผิดกูโอ้เดี๋ยว โอเคใช้เลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา แล้วก็หลบโอโจ เหมือนเดิมโอโจด้วย โยนเลยกัน
Present for you.
นี่ของขวัญของนาย โอเคเฮ้ยมันไม่เป็นไรเลยเหรอบ้าบอฉันคงไม่บ้าพอโอ้โหมีไม้ขั้นมาอีกแล้ว ขั้นตรงไหนได้อีกวะโอ้โหประตูที่ตรงพังอีกแล้วเหรอเพิ่งเอาไปโอเคขั้น
This one's good.
โอเคเฮ้ย โอ้โหเป็นไงล่ะโคตรเก่งเลยเรา
You know what to do.
You know what to do got it โอเคเฮ้ยหัวมันจะงอกหัวงอกเดี๋ยวลีออนแทงดีๆลูกไม่แทงดีๆแล้วโอ้ เฮ้ยเดี๋ยว มันโผล่มันเอาบันไดมาอีกเหรอมันจะโผล่ทั้งสองอีกเหรอโอ้โหแค่ฉากเอาบันไดเข้ามานี่คือแบบ อย่าไปตีกันเดือดไซ
Present for you.
เอาของขวัญนี่ไป โอเค โอ้ยดูเดือดเดือดบาดโอ้ยโอ้โห เอานี่ให้มันตายกันโอเค เดี๋ยว เฮ้ยโอ้โห ดีนะห่างตาเห็น เอาว่ะเดือดเดือด ลุงนี่ตายยังตายแล้วโอเคขอบคุณครับลุง ยายป้านี่ล่ะ ยังอยู่เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้หลุยมันไปไหนวะชั้นสองเหรอ เฮ้ยโอ้โหมันเอาอาวุธหนักมาเลยว่ะ สวยแล้ว
We've got a big one on our hands.
บ้าเอ้ยเรามีอาวุธหนักกับเพื่อน โอเคกูก็มีอาวุธหนักเหมือนกันเดี๋ยวไอ้หลบโอ้โห เอาว่ะ เอาไป เอามาดิมาดิเฮ้ย เฮ้ยอ้อ เจโฟกัสโอเคจะโฟกัสดีๆแล้วจ้ะ โอ้โหเลือดก็เหลือแค่นี้ ชีวิตทำอะไรดีวะเอาอันนี้ไปแล้วกัน ไอ้ โหยังไม่ตายอีก โคตรอึดเลยไอ้หมอนี่ มันอึดไปไหนวะ โอเคได้แล้วเรียบร้อย next ตัวต่อไปมาเลย เอาอะ ลีออน ฮะ อะไร ทำไมอยู่ดีๆแอชลี่มันโผล่ตรงนี้ เอ้าเกิดอะไรขึ้น อ๋อเราจบการต่อสู้เหรอ โอเค เฮ้ย โอ้ hell yeah Oh my god ผ่านมาได้ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยว
Ashley.
ไอเหรอ
What's happening to me?
แล้วมันเกิดอะไรกับฉันเนี่ยโอ้โหไอเป็นเลือดซะด้วย
Ashley,
แอชลีย์
is this the first time you've coughed up blood like this?
นี่คือครั้งแรกของเธอไหม ใช่
You want to start explaining?
นายจะอธิบายอะไรไหม
Cough,
ก็
the blood, is caused by something called
เลือดอ่ะ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เรียกว่าพลาก้า
plaga.
ฮะ
Okay.
พลาก้า
You saw those
โอเค ทุกคน
people, right?
ใช่ไหม
But you have the same thing inside you.
ไอ้ผู้คนข้างนอกนั่น น่ะ ที่มันสนใจในตัวนายนั่นน่ะ
The same thing that made them like that.
เพราะว่ามันเหมือนกับนายไงล่ะมันเลยสนใจ
But you're experiencing these symptoms.
พวกเขาเหมือนกำลังจะ
They're only the beginning.
พวกเราเหมือนมีสัญญาณอะไรบางอย่างแต่อันนี้มันแค่เริ่มต้นเท่านั้น
You are, well,
ถ้าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อไป ถ้า
see, at this early stage, the parasite, the plaga,
โชคดีนะ มันก็กลาย เป็นพาราไซ
it is possible to remove
พาก้าโอเค
with the surgical procedure.
ตอนนี้อยู
But all you need is some know-how.
่ เรียกว่าอะไรนะ
And oh yeah, the right equipment.
อ๋อต้องผ่าตัดออกหรือเหรอ
Wait, you too?
เฮ้ยนายก็ติดเชื้ออย่างนั้นเหรอ
No worries.
อ๋อไม่ต้องห่วง
See, I have a plan.
ตอนนี้ผมมีแผนอยู่ที่หัว
But you're going to have to trust me.
แค่ตอนนี้นายต้องเชื่อใจฉัน โอเค อ่ะได้
Great, we're partners.
เยี่ยมตอนนี้เราเป็นคู่หูกัน แล้ว
Hey, why are you helping?
เอ้ยเดี๋ยวนาย
No time for any questions. The clock is
ตอนนี้ไม่เวลาคุยนะพ่อหรือ เหรอ
Why are you helping us?
แล้วทำไมนายช่วยฉันล่ะ
Because it makes me feel better.
ก็มันทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นหรอมั้ง
Let's leave it at that. We'll contact you later.
โอเคเดี๋ยวฉันติดต่อมา รับทราบเพื่อน โอ้ขอบใจที่มาช่วย Chapter End ว้าว chapter นี้จบเร็วไปหน่อยไหมเนี่ย โอเค ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่มารับชมกันใน chapter นี้นะครับผมซึ่งเป็น part ที่ 7 นะมั้ง ใช่ไหม เพราะว่า part ที่ 6 ก็คือ part ที่ 7 โอเค part ที่ 7ใช่ป่าวะ <laughs> ก็ไม่รู้แหละ โอเค ยังไงก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะ เพราะว่าเกมนี้มันสนุกดีเหมือนกันนะเนี่ยงั้นก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับไปเจอกันคลิปหน้า